อาจารย์เปาโล ยืนยันและรับรองความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ เราได้ศึกษากันไปหลายตอนแล้วนะครับว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงเป็นพระเจ้าที่มารับสภาพมนุษย์ คือพระเยซูนั้นเป็นพระเจ้าพระวาทะที่มารับสภาพมนุษย์มาเป็นพระคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของโลก แล้ววันนี้นะครับเราจะมาดูคำพยานของอาจารย์เปาโลที่ยืนยันและรับรองความเป็นพระเจ้าของพระเยซูกันบ้าง เราดูในโคโลสีบทที่1ข้อ15ถึง17โคโลสีบทที่1ข้อ15ถึง17อาจารย์เปาโลบอกว่าพระองค์ก็คือพระเยซูทรงเป็นพระฉายของพระเจ้า ผู้ซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตาทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือสรรพสิ่งทั้งปวง เห็นไหมครับนั่นคือพระเยซูนั้นทรงสำแดงพระเจ้าให้มนุษย์เห็น ซึ่งจริงแล้วพระเจ้านั้นไม่ปรากฏให้มนุษย์เห็นได้ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ พระองค์ทรงมีสง่าราศียิ่งใหญ่ แต่เมื่อพระเยซูมารับสภาพมนุษย์ นั่นคือพระเยซูทรงทำให้พระเจ้าสามารถปรากฏแก่ตามนุษย์ได้ โดยร่างกายของพระเยซูนะครับ เพราะว่าโดยพระองค์สรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้น ทั้งในท้องฟ้าและที่แผ่นดินโลก สิ่งซึ่งประจักษ์แก่ตาและซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตา ไม่ว่าจะเป็นผู้ครองบัลลังก์หรือเทพผู้ครองอาณาจักร หรือเป็นเทพผู้ครอบครองอาณาจักร หรือเทพผู้มีอำนาจสรรพสิ่งทั้งสิ้นถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ เห็นไหมครับว่าโดยพระเยซูนั้นสรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้น นั่นคือพระเจ้าพระวาทะทรงเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวงเพราะเราอ่านในปฐมกาลบทที่1ไปว่า พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงโดยคำตรัสของพระองค์ นั่นคือโดยพระเจ้าพระวาทะนั่นเอง สรรพสิ่งทั้งปวงผู้ครองบัลลังก์ศักดิเทพทูตสวรรค์เทพเจ้าต่างๆนะครับ ล้วนถูกสร้างขึ้นโดยพระเยซู ผู้ทรงเป็นพระเจ้า ถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์เห็นไหมและเพื่อพระองค์สรรพสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเทพผู้ครองอาณาจักรศักดิเทพต่างๆนั้น ก็มีจุดประสงค์ถูกสร้างขึ้นโดยเพื่อพระองค์เพื่อพระเจ้าด้วย เพื่อที่พระเยซูคริสต์จะทรงได้รับเกียรติ ข้อ 17 บอกพระองค์คือพระเยซูเนี่ยทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งปวงเห็นไหมครับ พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระวาทะทรงดำรงอยู่มาตั้งแต่อดีตกาลนิรันดร์ ไปจนถึงอนาคตนิรันดร์เทียบเท่ากับพระบิดาคือพระเยโฮวาและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นระเบียบอยู่โดยพระองค์ นะครับเพราะสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นยึดเกาะกันไว้จักรวาลนั้นอยู่กับที่ดวงดาวต่างๆนั้น โคจรตามระเบียบของมันโดยอำนาจของพระเยซูผู้ทรงเป็นพระผู้สร้างสรรพสิ่งเหล่านั้น มาดูอีกตอนนะครับคำพยานของอาจารย์เปาโลเกี่ยวกับความเป็นพระเจ้าของพระเยซู ฟิลิปปีบทที่2ข้อ5ถึงข้อ8เราเปิดย้อนไปฟิลิปปีบทที่2ข้อ5ถึงข้อ8อาจารย์เปาโลบอกว่าท่านจงมีน้ำใจอย่างนี้เหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงมีด้วย พระองค์ผู้ทรงอยู่ในสภาพพระเจ้ามิได้ทรงเห็นว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นการแย่งชิงเอาไปเสีย เห็นไหมครับข้อ 6 นี้ อาจารย์เปาโลบอกชัดเจนว่าพระเยซูนั้นทรงอยู่ในสภาพพระเจ้าก่อนที่มารับสภาพมนุษย์เห็นไหม พระองค์เท่าเทียมกันกับพระเจ้านะครับ แต่พระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้านั้นก็ยังทรงเสียสละพระองค์เอง พระเจ้าพระวาทะทรงเสียสละพระองค์เองมาบังเกิดเป็นเนื้อหนังมาเป็นมนุษย์และมีนามว่าพระเยซู ข้อ 7 แต่ได้ทรงกระทำพระองค์เองให้ไม่มีชื่อเสียงใดๆ พระเยซูมาเกิดเป็นชาวนาซาเรต ในหมู่บ้านเล็กๆเห็นไหมครับเป็นลูกช่างไม้ พระองค์ทำให้ตัวพระองค์เองนั้นไม่มีชื่อเสียงใดๆและทรงรับสภาพอย่างผู้รับใช้ จากสภาพของพระเจ้าในสวรรค์ พระเยซูนั้นทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เป็นพระคริสต์มาเป็นผู้รับใช้ทรงถือกำเนิดในลักษณะของมนุษย์ เห็นไหมครับว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นพระเจ้าทรงมีสภาพพระเจ้ามาก่อนมารับสภาพผู้รับใช้มาเป็นมนุษย์มาเป็นเนื้อหนังเพื่อที่พระองค์นั้นจะมารับโทษบาปบนกางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์โลกนะครับ อันนี้คือคำพยานของอาจารย์เปาโลอีกข้อหนึ่งแล้วมาดูในฮีบรูบทที่1ข้อ2ข้อ3ฮีบรูบทที่1ข้อ2ข้อ3นะครับ <coughs> ผมก็เชื่อว่าอาจารย์เปาโลเป็นคนเขียนฮีบรูบทที่1ข้อ2ข้อ3ถึงแม้ว่าไม่ปรากฏชื่อผู้เขียนว่าใครเขียนหนังสือฮีบรู นะฮีบรูบทที่1นะครับข้อ2ข้อ3บอกว่าแต่ในวันสุดท้ายเหล่านี้พระองค์คือพระเจ้าเนี่ยได้ตรัสแก่เราทั้งหลายทางพระบุตรคือพระเยซูผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงตั้งให้เป็นผู้รับสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นมรดก พระองค์ได้ทรงสร้างกัลปจักรวาลโดยพระบุตรนั่นคือพระเจ้าพระเยโฮวานั้นทรงสร้างจักรวาลนะครับภาษาอังกฤษคือ the worlds โลกต่างๆนะ โลกจักรวาลดวงดาวต่างๆนั้นโดยพระบุตรคือโดยพระเยซูพระเจ้าพระวาทะ ข้อ3พระบุตร ทรงเป็นแสงสะท้อนสง่าราศีของพระเจ้า เห็นไหมครับ พระเยซูนั้นทรงเป็นแสงสะท้อนสง่าราศีของพระเจ้าและทรงมีสภาวะเป็นพิมพ์เดียวกันกับพระองค์ นะพระเยซูนะครับทรงเป็น express image of his person ภาษาอังกฤษบอกไว้ นั่นคือเหมือนที่เราอ่านไปแล้วพระเยซูทรงเป็นการแสดงออก ให้มนุษย์เห็น ทำให้เราสามารถเห็นพระเจ้าได้โดยทางพระกายของพระเยซูนะครับ พระเยซูทรงเป็น express image of his person คือเป็นภาพลักษณ์ที่ปรากฏแก่ตาซึ่งแสดงให้เราเห็นพระเจ้านั่นเองให้เราเห็นตัวตนของพระเจ้าโดยทางพระเยซู และทรงผดุงสรรพสิ่งไว้โดยพระดำรัสอันทรงฤทธิ์ของพระองค์เหมือนที่เราศึกษาไปแล้วเมื่อกี้หนังสือโคโลสีสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นจักรวาลโลกดวงดาวต่างๆนั้นอยู่เป็นระเบียบโดยเลยครับ โดยฤทธิ์แห่งพระดำรัสของพระเยซู และเมื่อพระบุตรได้ทรงชำระบาปของเราด้วยพระองค์เองแล้วพระเยซูทรงรับโทษบาปแทนเราแล้วก็ได้ทรงประทับนั่งณเบื้องขวาพระหัตถ์ของผู้ทรงเดชานุภาพเบื้องบน ตอนนี้พระเจ้าพระวาทะนะครับ ในพระกายของพระเยซูที่เป็นขึ้นจากตายเนี่ยพระองค์ก็ทรงนั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าพระบิดาคือพระเยโฮวา พระเยโฮวาเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณนะครับนะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ แต่พระเยซูนั้นทรงเป็นพระเจ้าที่มารับสภาพมนุษย์ พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ทรงถูกฝังและเป็นขึ้นจากตายมีกายใหม่ ในสวรรค์ตอนนี้พระเยซูก็ทรงอยู่ในพระกายที่เปี่ยมสง่าราศีเป็นกายมนุษย์ที่เปี่ยมสง่าราศีนะครับ ซึ่งเป็นแบบหรือภาพจำลองว่าวันหนึ่งเราคริสเตียนเมื่อเราเป็นขึ้นจากตายเมื่อพระเยซูเสด็จมา เราก็จะมีร่างกายเหมือนอย่างพระกายที่ทรงสง่าราศีของพระเยซูตอนนี้เหมือนกัน ซึ่งพระเยซูนั้นอยู่ในสภาพของมนุษย์ ในสวรรค์แต่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบพระเยซูทรงประทับอยู่นั่งอยู่ข้างขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเป็นพระเจ้า พระเยโฮวาทรงเป็นพระวิญญาณ นะครับ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงสถิตอยู่ในตัวเราเห็นไหมพระเจ้าสามพระภาคทรงอยู่ในสวรรค์คือพระบิดาพระบุตร แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงสถิตอยู่ในตัวเราเป็นมัดจำแห่งความรอดของเราด้วย นะครับนี่เป็นอีกคำพยานหนึ่งนะเกี่ยวกับว่าพระเจ้านั้น คือพระเยซู พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าจริงๆ นี่เป็นคำพยานของอาจารย์เปาโลหรืออัครทูตเปาโลนะครับที่เป็นพยานว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นพระเจ้าที่มารับสภาพมนุษย์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวง เป็นผู้สร้างจักรวาลและสรรพสิ่งทั้งหมด และพระเยซูนั้นทรงเป็นภาพฉายให้เราเห็น เป็นภาพลักษณ์ให้เราเห็นพระเจ้าผู้ทรงไม่ปรากฏแก่ตา นั่นคือพระเยซูนั้นทรงแสดงออกให้เราเห็นพระเจ้าพระบิดานั่นเอง ขอให้เรามั่นใจว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นพระเจ้าจากคำพยานนี้เหล่านี้ของอาจารย์เปาโลนะครับ ขอพระคุณและสันติสุขสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านในพระเยซูคริสต์นะครับ